เป็นข่าวที่ตอนนี้เนี่ยอยู่ในโลกออนไลน์ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของลูกอมที่มีชื่อว่าคริสลิฟนั่นเองนะคะ งานนี้ท่านผู้บังคับการตำรวจจราจรค่ะ บอกว่าสั่งตรวจยาคริสลิฟนี้นะคะ ตามที่มีการโฆษณาในเว็บไซต์เนี่ยจะมีการโฆษณาว่าถ้าอมลูกอมนี้เข้าไป จะช่วยลดเรื่องของปริมาณแอลกอฮอล์ดังนั้นเวลาที่ผ่านเครื่องตรวจเป่าแอลกอฮอล์เนี่ยก็จะไม่พบนั่นเองที่สำคัญนะคะก็จะส่งผลทำให้เครื่องนั้นไม่สามารถที่จะตรวจเช็คปริมาณแอลกอฮอล์ที่ถูกต้องได้จนกระทั่งตอนนี้นะคะดิฉันเข้าไปเช็คในเว็บไซต์ยังมีการซื้อขายกันอยู่เลยในราคากล่องละ100 บาทเท่านั้นเองกล่องหนึ่งมี3เม็ดด้วยกันนะคะจริงๆแล้วสรรพคุณทางยาเนี่ยเขาใช้เอนไซม์ในเรื่องของผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับการย่อยอาหารแต่ว่าคดีที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการเป่าเครื่องตรวจแอลกอฮอล์มาดูในเรื่องนี้กันนะคะกรณีที่มีการโฆษณาผ่านทางเว็บไซต์ค่ะขายยาที่ชื่อว่าคริสลิปนี้นะคะจริงๆแล้วประสิทธิภาพของมันเนี่ยช่วยลดปริมาณแอลกอฮอล์ในลมหายใจได้69%มากกว่าครึ่งทีเดียวนะคะแล้วที่สำคัญกลิ่นของแอลกอฮอล์ในปากจะอยู่ที่95%แปลว่าแทบจะไม่เหลือกลิ่นของเหล้าอยู่เลยนะคะเหลือแค่ 5% เท่านั้นเองพลตำรวจตรีปิยะตาวิชัยผู้บังคับการตำรวจจราจรท่านพูดถึงเรื่องนี้เลยค่ะฝากกับผู้สื่อข่าวของ Daily News TV มาท่านบอกว่ายาที่ชื่อว่าคริสลิปนี้นะคะเป็นแค่การลดกลิ่นในช่องปากเท่านั้นเองแต่ว่าไม่ได้ช่วยในเรื่องของการหายจากอาการมึนเมามีการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์3ประเภทด้วยกันก็คือ 1 ตรวจทางลมหายใจตรวจทางกระแสเลือดแล้วอีกส่วนหนึ่งตรวจทางปัสสาวะตำรวจก็ใช้3วิธีนี้ในการตรวจนะคะเพราะฉะนั้นนักดื่มทั้งหลายไม่สามารถหลบเลี่ยงได้อยู่ดีค่ะไปฟังเสียงพลตำรวจตรีปิยะตาวิชัยกันค่ะ
อยู่ในร่างกายเราอะ
ครับผม
มันอยู่ในระบบทางเดินหายใจอยู่ในปอดอยู่ในสายโลหิต
ครับ
อยู่ในโลหิตเนี่ยพอถึงเวลาปั๊บเนี่ยแม้ว่าจะใช้ยาอม
ครับ
มันเหมือนกับยาอมที่อมแก้กลิ่นปากเนี่ย
ครับ
มันก็ไม่ได้ทำให้สิ่งที่อยู่ในร่างกายปริมาณแอลกอฮอล์ที่อยู่ในร่างกายเนี่ยมันหมดไป
อืม ครับ
ถูกไหม
ครับ
เพราะว่าพวกนี้มันจะออกมาจากปอดออกมาจากอะไรพวกนี้
ฮะ
มันไม่ได้ฟอกไปถึงปอด
ฮะ
ตรงนี้ซึ่งสำคัญตรงนี้ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็น อะไร เป็น โฆษณาให้ คนเชื่อซะมากกว่า
อืมเป็นชวนเชื่อฮะ
ท่านผู้บังคับการตำรวจจราจรพูดไว้แบบนั้นแล้วก็สั่งการด้วยว่าให้มีการตรวจสอบยาชนิดนี้ไปแล้วค่ะเพื่อที่จะนำตัวอย่างของยามาวัดประสิทธิภาพแล้วก็ดูชนิดส่วนผสมของยาคริสลิปด้วยอีกทั้งนะคะฝากเตือนฝากแนะไปถึงนักดื่มทั้งหลายอย่าเพิ่งหลงเชื่อกับโฆษณาแบบนี้ซึ่งในทางที่ดีแล้วควรจำกัดการดื่มดีกว่าถ้าดื่มแล้วก็อย่าขับนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการต้องขับขี่ยานพาหนะเพื่อลดอุบัติเหตุบนท้องถนนซึ่งจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดค่ะ คุณผู้ชมคะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ที่ว่านี้นะคะ เจ้าลูกอมคริสลิฟนี่แหละค่ะ มีอย.กำกับไปด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมีการซื้อขายผ่านทางอินเทอร์เน็ตเกลื่อนเลยทีเดียว งานนี้เนี่ยเป็นหน้าที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องตรวจสอบแล้วล่ะค่ะ ตกลงแล้วสรรพคุณนั้นอวดอ้างเกินจริงหรือไม่ และที่สำคัญจะมีผลต่อเรื่องของการวัดระดับแอลกอฮอล์หรือไม่ ติดตามได้จากรายงานพิเศษชิ้นนี้กันค่ะ
ป้ายประกาศลูกอมคิสลิฟบนโลกอินเทอร์เน็ต Facebook พร้อมอวดอ้างสรรพคุณที่กำลังเป็นที่ฮือฮาในกลุ่มนักเมาขนาดนี้พอสามารถลดปริมาณแอลกอฮอล์ทำให้รอดพ้นจากด่านตรวจวัดแอลกอฮอล์ของตำรวจได้ ทีมข่าวได้ตรวจสอบเพิ่มเติมตามเว็บไซต์ต่างๆพบว่ามีการขายลูกอมชนิดนี้อย่างแพร่หลาย จึงได้ติดต่อสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับลูกอมชนิดดังกล่าว โดยผู้จำหน่ายได้อวดอ้างสรรพคุณว่าสามารถลดปริมาณแอลกอฮอล์หลบเลี่ยงการตรวจวัดจากเครื่องเป่าเพราะมีฤทธิ์สามารถลดกลิ่นแอลกอฮอล์ในปาก 90-95% และลดแอลกอฮอล์จากลมหายใจ 69% หลังจากรับประทานไป 20 นาที
มันช่วยในเรื่องเวลาเหมือนเวลาเราเมาหรือว่าแฮงก์อะค่ะ ถ้าเราเมามากๆ ถ้าเราอมตามที่เขาเขียนไว้คือให้อมต่อกัน1-4 เม็ดแล้วก็ดื่มน้ำตามมากๆประมาณ30 นาทีค่ะ เวลาเจอด่านเวลาไปเป่าแล้วมันจะปริมาณไม่เกินตามที่กำหนดอะค่ะ
ผู้จำหน่ายยังบอกสรรพคุณอีกว่าลูกอมชนิดนี้บรรเทาอาการปวดศีรษะหลังดื่มลดอาการง่วงขณะขับขี่ช่วยกำจัดกลิ่นปากและอีกหลากหลายสรรพคุณนอกจากนี้ผลิตภัณฑ์ดังกล่าวยังอ้างว่าผ่านการตรวจสอบและรองรับจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.อีกด้วย ด้านผู้บังคับการตำรวจจราจรบอกว่าขณะนี้ได้มีการสั่งการตรวจสอบลูกอมชนิดดังกล่าวแล้วและไม่ควรหลงเชื่อโฆษณาชวนเชื่อมากเกินไปควรจำกัดการดื่มหากต้องขับขี่ยานพาหนะเพื่อลดอุบัติเหตุบนท้องถนน
ในร่างกายมันหมดไปเนี่ย มันก็โอเคก็ดีนะ แต่ว่ามันจะใช้ได้จริงแค่ไหนเท่านั้นเอง
มันจะลดได้แค่การตรวจจับฮะท่านลองอ่านตัวนี้ด้วย โอเค
เพราะว่าเคยมีหลายๆตัวที่ตั้งหลายปีแล้วเนี่ย
อ่าฮะ
มีการใช้ไอ้ตัวเนี้ยถึงแม้พยายามจะมีการศึกษาแต่ว่าทุกอย่างมันก็ไม่นั่นน่ะ
ไม่100%นะ
ไม่100%แล้วก็กลายเป็นอะไรนะกลายเป็นโฆษณา กึ่งๆหลอกคนซื้อเสียมากกว่า
อย่างไรก็ตาม เจ้าหน้าที่ตำรวจจะเร่งตรวจสอบถึงประสิทธิภาพของลูกอมชนิดนี้ หากพบส่วนผสมที่ไม่รับการอนุญาต ต้องมีความผิดฐานหลอกลวงประชาชน และในกรณีลูกอมดังกล่าว ที่อ้างว่าผ่านการรับรองจากอย.นั้น เจ้าหน้าที่แจ้งว่าหน่วยงานจะเร่งตรวจสอบข้อมูล เลขที่ใบอนุญาต พร้อมตัวผลิตภัณฑ์ลูกอมชนิดนี้เช่นเดียวกัน ทีมข่าวเดลินิวส์ทีวี รายงาน